จาก EP ที่ผ่านมาเรารู้จักสาเหตุและวิธีจัดการกับ ASF ไปแล้ว EP ที่ 3 นี้เราจะมาเจาะลึกกับเรื่องที่ว่าทำไมต้องใช้สารต้านไวรัส ASF แล้วใช้ตัวไหนดีที่ได้ผล วันนี้พิกเทรนมีคำตอบให้ครับ ในปัจจุบันสารต้านไวรัสชนิดต่างๆ ได้ถูกนำมาใช้มากมายทั้งในคน เช่น การรักษา HIV หรือเอดส์ตลอดจนโควิด -19 ที่เรารู้จักกันดี สารต้านไวรัสนี้มีทั้งแบบที่เป็นยาที่เราสังเคราะห์ขึ้น เช่น ฟาวิพิราเวีย หรือที่เป็นสารสกัดจากสมุนไพร อย่างแอนโดกราโฟไลด์จากฟ้าทลายโจร หรือสารสกัดจากพืช เช่น อะพิจินีน วิทีซีน ไอโซวิทีซีน นอกจากนี้ก็ยังมีสารอาหารที่นำมาใช้เป็นสารต้านไวรัส เช่น กรดไขมันสายกลาง Medium Chain Fatty Acid หรือที่เราเรียกว่า MCFA กรดไขมันสายสั้น Short Chain Fatty Acid หรือที่เรียกว่า SCFA เป็นต้น โดยสารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติในการยับยั้งทำลาย ลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ด้วยกลไกที่แตกต่างกันออกไป เช่น บางชนิดทำให้ผนังของไวรัสอ่อนนุ่ม สูญเสียคุณสมบัติ ง่ายต่อการถูกทำลาย บางชนิดมีคุณสมบัติยับยั้งกลไกเข้าสู่เซลล์เป้าหมายของไวรัส บางชนิดช่วยขัดขวางการสังเคราะห์โปรตีนของไวรัส ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเพิ่มจำนวน บางชนิดจะยับยั้งการรวมตัวของไวรัสกับ DNA เซลล์เป้าหมายเพื่อออกจากเซลล์ ป้องกันการแพร่กระจาย ซึ่งแต่ละกลไกจะส่งผลให้ไวรัสนั้นไม่สามารถเพิ่มจำนวนและเข้าสู่กระแสโลหิตเพื่อแพร่ต่อไปได้ EP นี้เรามาเจาะลึกกันว่า สารต้านไวรัสชนิดใดที่สามารถมีผลต่อ ASF PRRS PED และเซอร์โครไวรัสได้ ในปัจจุบันมีงานวิจัยพบว่า MCFA สามารถยับยั้ง ทำลาย ลดการแพร่กระจายเชื้อนี้ได้ ข้อมูลปี 2021 นี้อาจยังไม่แพร่หลายมากนัก เพราะอยู่ในขั้นตอนการจดสิทธิบัตร แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็มีเสียงค้านจากผู้ที่เคยใช้ว่า ใช้ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง แต่เมื่อลงลึกในคุณสมบัติจะพบว่า MCFA เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ง่ายต่อการทำลาย เมื่อผ่านกระบวนการอัดเม็ด หรือผ่านการย่อยในระบบทางเดินอาหาร ยิ่งไปกว่านั้น ปริมาณ ความเข้มข้น และระยะเวลาที่เพียงพอกับความรุนแรงของโรค ที่แพร่กระจายอยู่ในฟาร์ม ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญต่อประสิทธิภาพการใช้แบบเห็นผล เพราะเมื่อไวรัสถูกแพร่กระจาย ผ่านตามรอยเข็มฉีดยาเข้าสู่กระแสโลหิต ไปยังเซลล์เยื่อบุหลอดเลือดของตับ ม้าม ไต และเซลล์เยื่อบุท่อไต ส่วนนี้ตัวหมูเองจะอยู่ในขั้นตอนการติดเชื้อที่รักษาไม่ได้ และเพื่อให้การวิเคราะห์ความรุนแรงของโรคง่ายขึ้น ควรใช้อินฟราเรดเทอร์โมกราฟีในการคัดแยก คัดทิ้งสำหรับการติดเชื้อที่ยังไม่เข้าสู่กระแสเลือด การใช้ MCFA ในการกำจัดต้องใช้โดสที่สูง เป็นระยะเวลานาน ใช้ถูกขนาด ถูกวิธี สิ่งที่จะเห็นได้ชัด คืออัตราการป่วย อัตราการตายจะค่อยๆลดลง เพราะ MCFA จะไปยับยั้ง ทำลาย ลดการแพร่กระจายของเชื้อในทางเดินอาหารและในหลอดเลือด ปัจจุบันด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีการผลิตที่พัฒนาไปอย่างมาก จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สารต้านไวรัส ASF ที่ชื่อว่าตำรับสารอาหารต้านไวรัส Protect VB950 หรือเรียกว่า Nutraceutical ที่ใช้เทคโนโลยีการ Encapsulation หรือการเคลือบและหุ้มตัว MCFA ไม่ให้ถูกทำลายเมื่อผ่านระบบทางเดินอาหาร ทำให้การออกฤทธิ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นกลุ่มสารอาหารที่มีคุณสมบัติต้านไวรัสมากกว่า 1 กลไก เพราะตัวผลิตภัณฑ์เองมีถึง 3 กลไกในการยับยั้งและทำลายเชื้อ นอกจากนี้ยังมีความพิเศษ เพราะมีสารอาหารที่ทำหน้าที่เสมือนยาลดอักเสบในทางเดินอาหาร ลดไข้อยู่ภายในสินค้าตัวเดียว ช่วยลดต้นทุนในการใช้ยาอีกด้วย